อยากลงบ่ได้
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาพี่น้องนะครับ ก็อยู่บริเวณโรงดินปลูกคือเก่าครับบ่ได้ไปไส ก็ บ่ทันได้มีเวลาไปถ่ายพี่น้องนะบ่ทันได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนาคือว่าละงานรัดตัวพี่น้อง ไปส่งของกว่าสิแล้วก็ค่ำมืดนะครับ กลับมานอนตื่นขึ้นมายามเช้า นะครับก็มาเฮ็ดต่อเพื่อไปส่งต่อนะครับ ชีวิตก็วนเวียนอยู่แค่นี้นะครับ อยู่แต่กับโรงดินปลูกนะครับ ยิ่งช่วงนี้พี่น้อง ยิ่งนี่ช่วงเข้าหน้าหนาวนี่นะครับ ก็ การปลูกต้นไม้ การปลูกพืชผักสวนครัวนี่ก็หลายเดะครับ หลายเพราะว่าหยังติ คนเราเดี๋ยวนี้น่ะ นะครับ พยายามประหยัดนะครับ อันไหนที่ประหยัดได้เขาก็ประหยัด อันไหนที่ซื้อเขาก็จั่งซื้อจำเป็นนะครับ การลดค่าครองชีพอย่างหนึ่งก็คือการปลูกผักกินเองล่ะพี่น้อง ปลูกผักกินเอง ซื้อดินไปนี่นะครับ ปลูกนี่คือจั่งใดก็บ่ขาดทุนพี่น้อง จั่งใดก็ได้กินนะครับ ซื้อผักซุมื้อนี้กำละสิบบาทยี่สิบบาทเดะ บ่ธรรมดาเดะครับ เราซื้อดินไปปลูกนี่ถุงหนึ่งนี่ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย กินอยู่ตั้งหลายเดือนนะครับ บางทีกินได้เป็นปีนะครับ คันดูแลดีนั่น สองปีสามปีก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่นะครับ ผมสิมาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก็คือว่านะครับ อ่า ชีวิตพี่น้องที่มันผ่านมานี่แหละนะครับ มีทั้งล้มลุกคลุกคลานนะครับ ขายของนี่ก็ ขายบ่ดี เจ๊งแหน่นะครับ อ่า ไปลงทุนขายนั่นขายนี่ก็ไปบ่รอด ขายดีอยู่ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆนี่ขายดี อ่า หลังจากหั้นมาก็วูบลงพี่น้อง วูบลง นะครับ เพราะว่าหยังติ บางเที่ยนี่ อาจสิเป็นสินค้าที่ตามกระแสนะครับ ตามกระแสนี่ก็มาคราวเดียว มาคราวเดียวแล้วก็ไปนะครับ แล้วนะครับ บางเที่ยนะครับ เศรษฐกิจนะครับ ยิ่งยุคนี้พี่น้อง เศรษฐกิจก็บ่ดีนะครับ การที่ค้าที่ขายนี่บอกเลยว่ายากนะครับ ยากคักนะครับ ผมนี่เคยผ่านนะครับ การขายของมาหลายอย่างแล้วพี่น้อง อืม เจ๊งมาหลายอย่างนะครับ ขายอิหยังก็ไปบ่รอด ตอนแรกแรกก็ขายดี สักพักหนึ่งก็วูบลงนะครับ คือก็จั่งว่าแหละพี่น้อง มันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับ ไม่มีผู้ใดสิดีตลอด บ่มีผู้ใดสิตกต่ำอยู่ตลอดครับ ชีวิตมันมีขึ้นมีลง มันเป็นคลื่นนะครับ คือดวงอาทิตย์นั่นล่ะพี่น้อง มีขึ้นแล้วก็มีลง มื้อนี้ได้ มื้อนี้บ่ได้ ขายของคือกันนะครับ มื้อได้ก็มี มื้อ มื้อบ่ได้ก็มี เป็นเรื่องธรรมดา มื้อบ่ได้จักบาทมีบ่ มีครับ ผมนี่เจอประจำครับ มื้อบ่ได้จักบาทนี่ บางเที่ยพออยากร้องอยากไห้พี่น้องนะครับ ผมสิมาเว้านะครับ มื้อนี้ก็คือว่านะครับ ก่อนสิมาเฮ็ดดินปลูกนี่พี่น้อง การนะครับ ลงทุนไปนี่หลายอย่างที่ผมเจ๊งมานี่ กว่าผมสิมาตกผลึกทางความคิดเฮ็ดดินปลูกได้นะครับ สามารถมีลูกค้าได้ปานนี้มันใช้เวลาอยู่โดนเติบเดะครับนะครับ แล้วนะครับตัวเราเองนี่ก็ต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นแหน่นะครับ ว่า เราสิเฮ็ด อาชีพนี้ล่ะว่าซั้น กัดฟันเลยบอกเจ้าของเลยว่าเป็นอาชีพสุดท้ายในชีวิตนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ลองผิดลองถูกนะครับ ลองหาลูกค้านะครับ มองกลุ่มเป้าหมายจั่งใดนะครับ ปักธงไว้นะครับ เดินไปตามเส้นทางที่เราคิดไว้นะพี่น้อง ผู้ใดก็ตามพี่น้องที่มาเว้า สิบ คน ซาวคนมาเห็นเราเฮ็ดนั่น เอฟ ซี นะครับ อย่าไปเอาคำแนะนำของคนอื่นมาใส่ใจเดะครับ บ่แม่นว่าบ่ให้ฟังนะครับว่า คำแนะนำคนอื่นบ่ดีบ่แม่นพี่น้อง ฟังได้แต่สิเก็บมาเฮ็ดบ่ได้ครับ เพราะว่าหยังติ สิบคน ซาวคนก็มีความคิดเป็นของเจ้าของ เราก็มีความคิดเป็นของเจ้าของ แล้วที่สำคัญสิ่งที่เราเฮ็ดหน้างานซุมื้อนี้ เรารู้จักครับว่าปัญหาจะไปยังไง ลูกค้าต้องการสินค้าประเภทใด อย่าลืมเด้อครับว่าเราเป็นคนผลิต เราคุยกับลูกค้านะครับ คนที่มาเว้าข้างข้างเราเป็นแค่คนอื่นนะครับ ไม่ได้เป็นลูกค้าเรา บ่มีส่วนได้ส่วนเสีย บ่มีส่วนสิมาติหรือรับชมเราได้นะครับ มาติได้พี่น้อง เอ้อ มาติได้ แต่ว่าสิมาแนะนำให้เราเฮ็ดตามใจเพิ่นบ่ได้ เพราะเพิ่นบ่ได้ซื้อของเรา เราต้องเบิ่งว่าลูกค้าเราต้องการประเภทใด เราเฮ็ดไปแล้วคนซื้อเราบ่ แค่คนซื้อเรานี่ครับ เราเฮ็ดไปเลยครับ จั่งใดก็ได้ขาย เหมือนกันพี่น้อง เวลาเราไปกินข้าว กินตำบักหุ่ง เอาง่ายง่ายไปกินตำบักหุ่งนี่เอา บางร้านนี่ครับ ตำนี่เราก็ว่า โอ๊ย คือส้มแท้ คือเผ็ดแท้ คือเค็มแท้ แต่เขามีคนมาซื้อบ่ครับ เขามีคนมาซื้อเดะ เพราะว่ายังไง เพราะว่ามันมีกลุ่มลูกค้าที่ชอบสินค้าของเขา แล้วเขาอยู่ได้บ่ เขาอยู่ได้ ถึงเราจะไม่อร่อยแค่คนเดียว แต่คนชอบเขาเป็น เก้าสิบเก้า คน เป็นร้อยคนนะครับ มันไม่จำเป็นพี่น้อง ว่าคนบางคนจะไม่ชอบเรานะครับ หรือบ่ได้มักสินค้าของเรา แต่อย่า แต่เราต้องมองที่ว่าเป้าหมายกลุ่มที่ซื้อเรานี่เขามักสินค้าเราบ่ ถ้าเขามักสินค้าเราทุกสิ่งทุกอย่างคือจบครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ อ่า แล้วเราจะตกผลึกทั้งความคิดเองครับว่าเราสิยืนอยู่จุดใดทีนี้นะครับ การคนอื่นสิมาเว้าต้องเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้มันแม่นอยู่ครับ อันนั้นคือที่เบิ่งมามันเป็นแนวคิดนะครับ เหมือนที่เราได้เรียนมาพี่น้อง ว่านับหนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส สเต็ปมันไปจั่งซั้น แต่ชีวิตจริงมันบ่แม่นจั่งซั้นนะครับ ย่างขึ้นบันไดนี่ เราย่างขึ้นไปเทื่อละขั้น สองขั้น สามขั้น มันแม่นอยู่ครับ มันแม่นอยู่ แบบนั้นมันแม่น แต่ว่าชีวิตจริงเวลามาเฮ็ดงานเนี่ย มันสิไปจั่งซั้นน่ะมันบ่ได้ครับ มันต้องมีอิหยังที่ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา อะแดปต์ เข้ากับเจ้าของนะครับ ความคิดนะครับแต่ละคนก็สิบ่คือกันนะครับ แล้วก็สถานการณ์หน้างาน ฝนตกฟ้าร้องแดดออกแต่ละปีก็บ่คือกันนะครับ เราต้องคิดล่ะครับว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดเราจึงสิขายของได้ แล้วกลุ่มลูกค้าเรายังเหนียวแน่นบ่นะครับ การขยายตลาดสิเป็นจั่งใด บางทีนะครับ การขยายตลาดเกินกำลัง อ่า อัตราของเจ้าของเนี่ยก็เป็นทุกข์ก็ยากอีกคือกัน มันก็เฮ็ดให้คุณภาพสินค้าเราด้อยลงคือกัน อันนี้ก็มีส่วนเดะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะมองแต่ขายแต่ขายแต่ขายอย่างเดียวนะ บ่ได้เดะ ต้องเบิ่งว่าอัตราผลิตเราเป็นจั่งใด มื้อนี้เราผลิตได้สอง มื้อละสองร้อยถุงจั่งซี้ แต่อยากขายมื้อละแปดร้อยถุงมันเป็นไปบ่ได้นะครับ เราก็ต้องเบิ่งนำว่าอัตราการผลิตเราเป็นยังไงแต่ละช่วงนะครับ อ่า วัตถุดิบเป็นยังไงนะครับ มันหลายอย่างพี่น้อง เหมือนกันกับผมเฮ็ดดินปลูกเนี่ยนะครับ บางเที่ยก็ บางเที่ยน่ะ ก็เฮ็ดทันเฮ็ดบ่ทันนะครับ ก็ต้องเบิ่งว่าสิขยายตลาดบ่ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าสั่งของมา อ่า เราสามารถเอาไปก่อนได้บ่แค่นี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ของน้อยแบ่งกันไป เพื่อหยังติครับ เพื่อรักษาฐานลูกค้าไว้ ลูกค้าบ่หนีไปไส คือก็ คือก็ต้อง balance balance ของเรานำให้ลูกค้าน่ะมีขายอยู่ตลอดนะครับ มันมี มันมี อ่า เขาว่าหยัง มันมีอุปสรรคแล้วก็มีอิหยังหลายอย่างเดะพี่น้องในการเฮ็ดของขายนี่ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าบ่ บ่มีอุปสรรคเดะครับ บ่แม่นว่าสิขายได้ขาว ขายเอาเดะนะครับ เรานี่นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ทำไปเถอะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้จากชีวิตจริงประสบการณ์ เวลาที่มันผ่านไปเนี่ยนะครับ มันสิช่วยให้เราตกผลึกทางความคิดพี่น้อง อย่าไปเชื่อคนอื่นเว้านะครับ เชื่อใจเจ้าของนะครับ แล้วก็เบิ่งหน้างานเจ้าของนะครับ เดี๋ยวมันสิพาเราตกผลึกทางความคิดแล้วมันสิบอกเราเองว่า เราสิ balance งาน เฮ็ดงานจั่งใดนะครับ ให้มันเข้ากับสไตล์เจ้าของนะครับ บ่มีผู้ใดดอกพี่น้องสิเฮ็ดถูกใจคนทุกคนนะครับ บ่มีผู้ใดสิสามารถเฮ็ดให้คนบนโลกนี้รักเจ้าของได้ทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราล่ะครับ ว่าเราสิอยู่จุดใดให้มันได้นะครับ คนอื่นเว้าก็แค่คนอื่นเว้านะครับ คนบ่มักเราก็แค่คนบ่มักเรา แต่คนที่มักเราก็คือมีคือกันนะครับ ให้สนใจคำนี้ไว้ อ่า นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนา ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวสิได้ขึ้นของพี่น้องขึ้นดินปลูกนะครับ ไปส่งที่อำเภอตะการต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ